สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่เราก็มีความขัดแย้งกันในหลาย ๆ เรื่องประเด็นเนี่ยมาจากทางเขมรค่อนข้างจะล้วนๆเลยทีเดียวว่าเขาก็จะมักจะอ้างว่าอันเนี้ยของเขามันของเขาเนี่ยเป็นต้นตำรับนะของเขามีมาก่อนอะไรต่างๆ เยอะแยะ บางอย่างเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นของเราเราเป็นต้นฉบับ บางอย่างก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือลักษณะ เหมือนกับว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมก็ว่ากันไปนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของสงกรานต์ที่ทางเขมรเขาล่าสุดเนี่ยเขาจะทับเตรียมวางแผนที่จะยื่นต่อ UNESCO เพื่อจะให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมก็จะจดในปีอ่าก็จะยื่น สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนั่นหมายความว่าก็จะจดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นอะไรต่างๆนานาว่าเอ๊ะเมื่อเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าสงกรานต์นะเขาใช้ชื่อว่าโจลชนัมทเมย <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อก็จะยื่นเลยอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ้างอิงถึงชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือแถวเพื่อนบ้านในย่านอาเซียนเนี่ยก็จะมีประเพณีที่เป็นการเล่นน้ำในช่วงเดือนเมษาอยู่แต่ว่าชื่อเนี่ยก็แตกต่างกันไปเพียงแต่ว่าทางฝั่งไทยก็ไม่เห็นด้วยว่าเอ้ยคุณจะมาใช้ชื่อแบบนี้ไม่ได้นะก่อนหน้านี้คุณใช้ชื่อแบบนี้อยู่ๆก็จะเปลี่ยนเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเทศกาลการเล่นน้ำมันก็มีเหมือนกันแหละแต่ว่าการที่คุณจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยจะบิดเบือนหรือเปล่าหรือจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าสงกรานต์จริงๆอยู่ที่กัมพูชาแล้วก็ไปเที่ยวกัมพูชากันคือมันทำให้เข้าใจผิดกันได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงกรานต์เนี่ยอยู่ที่ไทยทำไมคุณไม่ใช้ชื่อโจลชนัมทเมยล่ะจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะการเล่นอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันทำให้ก็เรียกว่ามันมันมันก็เรียกมันมีผลนะครับมันมีผลต่อนักท่องเที่ยวที่เขาไม่รู้แหละถ้าเกิดคุณใช้ชื่อโจลชนัมทเมยนักท่องเที่ยวอาจจะไม่มาแต่พอทางเขาเนี่ยทางกัมพูชาอยากจะใช้ชื่อสงกรานต์มันอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้นะครับทางฝั่งไทยก็ไม่ไม่ยอมเหมือนกัน เรามาพูดถึงเรื่องราวล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตต้องบอกว่าคนนี้นี่โอ้โหมีการทำนู่นทำนี่พยายามก็คือได้แหละครับเขาพยายามที่จะขับเคลื่อนประเทศเขาแหละ โดยนายฮุนมาเนตก็ได้ประกาศแผนเสนอชื่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้เจ็ดรายการแล้วก็ ที่จับต้องไม่ได้อีกสามรายการเพื่อขึ้นรายชื่อมรดกโลกอันทรงเกียรติของ UNESCO ก็คือเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั่นเองส่วนเจ็ดรายการที่จับต้องได้นะก็เป็นแบบสถานที่นะครับสามรายการนี่ก็เป็นมรดกภูมิปัญญาที่เรารู้กันแหละโดยเจ็ดรายการที่จับต้องได้ก็จะมีอดีตเรือนจำ เอ็ม สิบสาม พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตูนเสลงและศูนย์กลางศูนย์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจืองเอ็ก แล้วก็มีปราสาทบันทายชมาพื้นที่เมืองโบราณอังกอร์โบเลยและพนมดาโบราณสถานเขาพระราชทรัพย์ปราสาทพระขันคำปงสวายปราสาท ปราสาทเบงเมเลียและพื้นที่เชิงประวัติศาสตร์พนมกุเลน ส่วนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สามรายการที่เขามีการยื่นไปเนี่ยก็คือต้องการยื่นให้จดนะครับ ก็ ก็คือเป็นทรัพย์สิน ต้องเรียกว่าเป็นทรัพย์สินสามรายการก่อนเพื่อที่จะยื่นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมก็จะมีเรื่องผ้ากลอมาหรือถ้าแบบพูดแบบไทยก็คือผ้าขาวม้าจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาก็มีเหมือนกันอ่าก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเราจะมีเรื่องสงกรานต์กัมพูชาแล้วก็การแต่งงานแบบเขมรสิ่งที่ผมสงสัยนี่นะครับก็คือเรื่องสงกรานต์กัมพูชาเขาตั้งใจใช้คำนี้ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้คำนี้เลยเพื่อที่จะเป็นการบิดเบือนข้อมูลกับนักท่องเที่ยวหรือเปล่านักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาสงกรานต์มาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะครับแต่พอได้ยินว่าอ้าวกัมพูชามีสงกรานต์เหมือนกันหรือเอ๊ะสงกรานต์เนี่ยมีต้นกำเนิดจากกัมพูชาหรือเปล่าก็อาจจะไปเที่ยวกัมพูชาได้นี่มันเป็นการบิดเบือนแล้วก็ประเพณีการแต่งงานแบบเขมรอันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนเพราะว่าหลังๆเขาชอบแต่งงานแบบโดยใช้ชุดไทยตรงนี้ก็เรามันก็ถือว่าน่าห่วงเหมือนกัน โดยนายฮุนมาเนตเขาก็กล่าวไว้นะครับว่าเราจะเสนอชื่อสิ่งเหล่านี้เข้าไปในบัญชีมรดกโลกของ UNESCO เพื่อให้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมและบรรพบุรุษของเราได้รับการยอมรับและอนุรักษ์ในเชิงระดับสากลนอกจากนี้ครับนายฮุนมาเนตก็ยังระบุโดยว่าโดยปกติแล้วการขึ้นทะเบียนจะใช้เวลาเกือบสองปีและประเทศสามารถยื่นรายชื่อทรัพย์สินเข้าเป็นมรดกได้ปีละหนึ่งรายการเท่านั้นกัมพูชาจะยื่นเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนสงกรานต์กัมพูชาในรายชื่อมรดกที่จับต้องไม่ได้จับต้องไม่ได้ของ UNESCO ในปี สองห้าหกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองแล้วก็คาดว่าจะได้รับการจดทะเบียนเป็นทางการในปี สองห้าหกเก้า ตัวนายกนายฮุนมาเนตเนี่ยก็กล่าวนะครับว่าจนถึงปัจจุบันกัมพูชามีทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้สี่รายการและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้หกราย หกรายการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของ UNESCO แล้วเนี่ยก็นี่แหละครับเป็นไปตามนี้เรื่องความเคลื่อนไหวทางฝั่งไทยก็คงจะงงนะครับว่าแหมเปลี่ยนชื่อเป็นสงกรานต์ปีเดียวจะยื่นต่อ UNESCO แล้วเมื่อก่อนใช้ชื่อโจรชนำทเมยแท้ๆนะครับจริงๆมันมีหลักฐานอะไรต่างๆนานามากมายนะครับว่าเมื่อก่อนเขาใช้คำว่าโจรชนำทเมยจริงๆรูปแบบไม่ว่าเขาจะเล่นน้ำให้เหมือนของไทยหรือว่าอะไรก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็มีคล้ายๆกันแหละเทศกาลนี้แต่ว่าชื่อเนี่ยสำคัญมากๆจากโจรชนำทเมยซึ่งอาจจะไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่าที่ควรแล้วมาเปลี่ยนเป็นสงกรานต์เนี่ยโอ้โหทางฝั่งไทยก็ถือว่าเสียหายเลยก็ต้องติดตามดูนะครับถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากหลักฐานจากภาพข่าวหรือจากข้อมูลต่างๆในโซเชียลเนี่ยมันมีคำว่าโจรชนำทเมยชัดเจนดังนั้นถ้าเกิดว่า UNESCO เกิดเข้าใจคลาดเคลื่อนนี่งานก็เข้าเหมือนกันดังนั้น สิ่งที่ชาวไทยสามารถทำได้นะครับก็คือพยายามอัดข้อมูลเรื่องนี้เยอะๆอัดข้อมูลว่ากัมพูชาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นโจรชนำทเมยนะของเขาของเราเนี่ยสงกรานต์ของเขาโจรชนำทเมยเท่านั้นแหละครับมันก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าปรากฏว่าโดนรองรับมาเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันเพราะว่าบางทีการรับรองเนี่ยมันจะมีชื่อชื่อเรียกอื่นๆอะไรประมาณนี้ครับเขาจะจดว่า โจรชนำทเมยแล้วก็ชื่อเรียกอื่นๆสงกรานต์นู่นนี่นั่นแบบนี้เราก็งานเข้าได้เหมือนกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ